สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีฉากรักในนิยายหรือในหนังเนี่ย มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ทั้งตึงเครียด ทั้งอันตราย แต่ก็ดึงดูดใจแบบแปลกๆ วันนี้เราจะมาลองชำแหละฉากรักบนรถไฟฟ้าฉากหนึ่งกันครับ เพื่อจะดูว่ากลไกการเล่าเรื่องที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันทำงานยังไง ไปเริ่มกันเลยครับ นี่แหละครับ ประโยคเดียวสั้นๆ ที่หยุดทุกอย่างเอาไว้คำพูดคำนี้มันเหมือนเป็นประกายไฟแรกเลยนะ ที่จุดชนวนเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะมาคุยกันในวันนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือแผนผังที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์กันนะครับ เราจะค่อยๆ ไล่ไปทีละสเต็ปตามโครงเรื่องแบบคลาสสิกเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าการเจอกันแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันไต่ระดับความเข้มข้น จนกลายเป็นการเผชิญหน้าที่แบบว่าเดิมพันสูงปรีได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย การพบกันบนรถไฟฟ้า หรือถ้าในศัพท์ของการเล่าเรื่องก็คือการปูพื้นนั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ เราอยู่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่คนแน่น ๆ ในกรุงเทพ บรรยากาศมันก็จะอึดอัดหน่อยๆ ทุกคนดูเหนื่อยล้า ดูไม่สนใจกัน นี่แหละครับคือมูดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ทีนี้เรามาทำความรู้จักตัวละครหลักสองคนกันดีกว่าครับ ฝั่งแรกคือมุก อายุ ยี่สิบสาม เพิ่งจบด้านคอมพิวเตอร์มาหมาดๆเลย สภาพก็คือเหนื่อยสุดๆ จากงาน ส่วนอีกคนคืออานนท์อายุ สามสิบ เป็นข้าราชการครับ ดูภายนอกนิ่งๆ สุขุมสุขุมแล้วครับ แต่แววตานี่สิ ทั้งเข้มข้นแล้วก็ช่างสังเกตแบบสุดๆ เห็นไหมครับว่ามันต่างกันคนละขั้วเลย ซึ่งไอ้ความแตกต่างนี่แหละครับ ที่เป็นตัวจุดประกายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ตั้งแต่แรกเจอเลย เป็นสูตรสำเร็จคลาสสิกมากๆเลยนะสำหรับการสร้างแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นในเรื่องเล่าแนวๆนี้ เอาละครับ เข้าสู่ส่วนที่ สอง การช่วยเหลือที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร หรือที่เราเรียกกันว่า จุดชนวนของเรื่อง คือทุกเรื่องราวมันต้องมีตัวเร่งปฏิกิริยาสักอย่างใช่ไหมครับ และในฉากนี้เนี่ยมันแฝงตัวมาในรูปแบบของความหวังดีเล็ก ๆ น้อยๆ นี่เอง และนี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับ ในจังหวะที่มุกกำลังจะก้าวขาลงจากรถไฟฟ้าอยู่แล้วเชียว ก็มีมือที่หนักแม่นข้างหนึ่งคว้าแขนเธอเอาไว้ พรึบ ในวินาทีนั้นเองครับกำแพงของความเป็นคนแปลกหน้า มันพังทลายลงทันที และนี่ก็คือคำอธิบายของอานนท์ครับ ที่ทำให้การกระทำของเขาดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที เขาแค่ชี้ไปที่กระเป๋าใส่บัตรที่มุกลืมไว้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ทำให้เขาดูเหมือนเป็นพลเมืองดีธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลยนะ ที่เข้ามาช่วย ไปกันต่อในส่วนที่ สาม เลยครับ การบีบคั้นของความตึงเครียด หรือช่วงที่เรื่องราวมันเริ่มไต่ระดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เราจะมาดูกันว่าไอสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นการช่วยเหลือธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันพลิกกลับมาเป็นเรื่องน่าอึดอัด แล้วก็สร้างความตึงเครียดให้กับเรื่องราวได้เร็วขนาดไหน ตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ ลองสังเกตดีๆนะครับว่าอานนท์เขาค่อยๆ พลิกเกมให้ตัวเองเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ได้ยังไง คือมันเป็น step เลยนะ step แรกคือใช้กำลังก่อนเลย จับแขนไว้ไม่ยอมปล่อยแถมยังบีบแรงขึ้นอีกต่างหาก พอ step ที่ สอง ก็เปลี่ยนมาเล่นสงครามจิตวิทยาแทน ยิงคำถามที่แบบว่าล้ำเส้นมากๆ แล้วก็น้ำเสียงที่กดดันสุดๆ คือมันเป็นการค่อยๆ เพิ่มระดับความขัดแย้งที่ฉลาดมากครับ พอเขาถามประโยคนี้ออกมาเนี่ย งานของคุณที่เป็นสาวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะหรอ โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยครับ เพราะน้ำเสียงที่ซ่อนอยู่เนี่ย มันไม่ใช่การถามไถ่ธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันมีนัยยะของการดูแคลน การตัดสิน ซึ่งมันสร้างความรู้สึกกดดัน แล้วก็คุกคามให้กับมุกแบบมหาศาลเลย ในขณะที่อานนท์แสดงออกทางกายภาพภายนอกชัดเจนมาก เราลองมาส่องเข้าไปในใจของมุกกันบ้างดีกว่าครับ ตอนนั้นคือหน้าแดงก่ำไปหมดแล้ว หัวใจก็เต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา รู้สึกเหมือนโดนล่วงละเมิดทั้งจากการสัมผัสและก็คำพูด นี่คือสงครามจิตวิทยาที่กำลังปะทุขึ้นขึ้นในใจของเธอเลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดที่พีคที่สุดของเรื่องครับ หรือที่เรียกว่าไคลแม็กซ์นั่นเอง นี่คือช่วงเวลาที่ความตึงเครียดทั้งหมดมันพุ่งขึ้นไปถึงขีดสุด และทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้บทสนทนากำลังจะถูกเปิดเผยออกมาแล้ว การเผชิญหน้า สไลด์นี้เหมือนการหยุดพักหายใจแป๊บหนึ่งเลยนะครับ เพื่อให้เราได้เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากคำสารภาพที่กำลังจะระเบิดออกมาในอีกไม่กี่อึดใจ และนี่แหละครับคำสารภาพที่ทั้งดุดัน แล้วก็ไม่ทันให้ได้ตั้งตัวของอานนท์ประโยคนี้ประโยคเดียว มันเปลี่ยนความหมายการกระทำทั้งหมดของเขาก่อนหน้านี้ไปเลย มันเปิดโปงให้เห็นว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนเขามาตลอดไม่ใช่ความหวังดี แต่เป็นแรงดึงดูดที่มันหมกมุ่นตั้งแต่แรกเห็น และทันทีที่คำสารภาพนั้นจบลง เราก็ได้เห็นการต่อต้านอย่างสุดกำลังของมุกครับ แต่ความพยายามที่จะผลักเขาออกไปกลับล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความไม่สมดุลของอำนาจระหว่างคนสองคนนี้ได้ชัดเจนแบบสุดๆ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ อ้อมกอดที่ทรงพลัง ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นทั้งบทสรุป แล้วก็เป็นคำถามไปในตัวด้วย เพราะว่าจุดคลี่คลายของฉากนี้มันไม่ได้สวยงามเลยครับ แต่มันกลับทิ้งให้เราอยู่กับความรู้สึกที่มันคลุมเครือมากๆ การกระทำสุดท้ายของเขาที่ทั้งกล้าหาญแล้วก็รุนแรงที่สุด เขาดึงมุกเข้าไปกอดแน่น ๆ ท่ามกลางสายตาคนมากมายบนรถไฟฟ้าเลยนะครับ มันเป็นการแสดงอำนาจควบคุมสถานการณ์แบบเบ็ดเสร็จ และทิ้งให้มุกติดอยู่ในสถานการณ์ที่หนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในการวิเคราะห์เลยครับ ความรู้สึกสุดท้ายของมุกเนี่ยถูกบรรยายเอาไว้เป็นความรู้สึกร้อนรุ่มแปลกๆ อืมมันเป็นศัพท์เฉพาะทางวรรณกรรมเลยนะ ที่ใช้อธิบายสภาวะข้างในที่มันสับสนของตัวละคร คือมันการผสมปนเปกันระหว่างความกลัว ความกังวล แล้วก็มีประกายของความปรารถนาที่มันเกิดขึ้นมาแบบไม่คาดคิด ซึ่งนี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรื่องแนวโรแมนติกดราม่าเลยค่ะ ที่เส้นแบ่งระหว่างความอันตรายกับแรงดึงดูดเนี่ยมันเบลอมากๆ การชำแหละฉากของเราในวันนี้ ก็เลยต้องจบลงด้วยคำถามที่ชวนให้คิดต่อนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันคือเรื่องราวโรแมนติก หรือว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายกันแน่ เป็นคำถามที่ท้าทายให้เรากลับไปคิดถึงขนบของเรื่องราวแนวนี้ และนัยยะที่มันน่ากังวลของฉากนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ